ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับเมื่อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่7ของวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนานะครับ แนวทางของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ ก็ได้สร้างผลงาน ให้พี่ให้น้อง ได้เห็นกันแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ว่าแนวทาง สุดยอดซ้ำใดมั่นใจได้ซ้ำใดนะครับเชื่อถือได้ซ้ำใด นะครับเนาะ ก็เห็นกันมาเบิดแล้วเนาะนะครับอยู่ในช่อง นะครับว่า7สำนัก เป็นจังไดพี่น้องนะครับเนาะ ใครจะเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่ม พ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ ID ไลน์กะ 081 108 3194ได้พี่น้อง 081 108 3194ได้พี่น้องเด้อ กลุ่มพ่อใจดีมีอาจารย์พรชัยกับพ่อใจดี2สำนักพี่น้องนะครับได้จัดตั้งกลุ่มเข้ามา ได้จัดตั้งกลุ่มเข้ามาขึ้นมา ไว้ แนวทางเด็ดๆให้พี่ให้น้องนะครับผู้ใดอยากเข้า มาในกลุ่ม ไลน์พ่อใจดี นะครับเข้ามาได้ที่ ID Line 0811083194ได้พี่น้อง ก่อนสิเข้ากลุ่มพี่น้อง มาเบิ่งอาจารย์พรชัยงวดวันที่5ซะก่อนพี่น้องนะครับนี่คือของอาจารย์พรชัยงวดที่5ที่ผ่านมานะครับผลงานของเพิ่นยังบ่เคยหลุดเลยพี่น้องนะครับ ตั้งแต่เพิ่นเข้ามาอยู่นำไม่เคยหลุดไม่ว่ารัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนา นะครับวันที่5ธันวาคม2568ลาวพัฒนาอพรชัยวิ่ง4กับ5กอดข้อกันมาจับคู่กระแตกพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัยต่อมาพ่อใจดีพี่น้อง ต่อมาพ่อใจดีนะครับงวดประจำวันที่5พ่อใจดีก็ยังมาอีกคือกันพี่น้องจับคู่กระแตกนะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง5กับ6แตกไป5 4นี่ก็บ่ธรรมดาสองสำนักนี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังและเสียใจ นะครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาอยู่ในครอบครัวพ่อใจดีมีแต่ความสุข พี่น้องนะครับ ความโศกเศร้าบ่มีนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดต้องการเข้ากลุ่มนะครับ ID ไลน์ 0811083194ได้พี่น้องนะเอาพี่น้องมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจกัน นะครับของเจกันกันเลย นะครับ เจกันงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนเดี๋ยวกลับไปเบิ่งย้อนหลังกัน วันที่8ได้พี่น้องนะ วันที่8 วันที่8ธันวาพี่น้องนะครับ8ธันวาคมเด้อ2568ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาเจ๊กันเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊กัน เจ๊กันก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง นะครับบอกได้เลยไม่ธรรมดาเด้อ สำนักที่ลงให้ทั้งช่องนี่พี่น้องสุดยอดแข็งโป๊กคือกันพี่น้องนะครับบอกว่าอะไรแข็งโป๊กนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเจกันนะครับเจกันวิ่งบนล่าง2กับ7พี่น้อง2กับ7ครับพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์นะพี่น้องเด้อ นะครับ แนวทางเป็นไปได้เบิดพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องจะพิจารณากัน นะครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้องโอ้ยหนาวหลายพี่น้องเอ้ย หนาวแห้ง นะครับเริ่มอากาศเริ่มเปลี่ยนไป พากันรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพกันนะครับ ความหนาวเข้ามาเยือน อยู่บ้านนอกเขาก็ดังไฟผิงไฟแล้วพี่น้องขาแตกเขือบละ พี่น้องครับก่อนสิไป จับคู่ของเกกันมาเบิ่งแนวทางของเกกันก่อนเนาะว่าเพิ่นจับคู่ แตกหรือบ่แตกงวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดประจำวันที่5เด้อของเจกันพี่น้องวิ่งบนล่างนะครับ1กับ5เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้1 4 1 5 1 6 1 7พี่น้อง5 6 5 7 5 8 5 9พี่น้อง แนวทางมาที่1991เลยพี่น้องแต่ตัววิ่งตัวลูดเขาด้วยพี่น้องเด้อ ครับ 4 กับ 5 1 4 5 มาทั้ง 1 มาทั้งบนมาทั้งล่างของเจกันเนาะ นะครับแนวทางของเพื่อน มาบนมาล่างแต่จับคู่ไม่แตกได้พี่น้องเด้อ นะครับล่าง 91พี่น้องบน1 4 5เด้อ ล่าง91พี่น้อง นะครับล่าง91นะครับนี่คือผลงานของเจกันครับวิ่งบนล่างมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยพี่น้อง นะครับอย่างไรก็ฝากกำลังใจในได้พี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งเจกันจับคู่พี่น้องเป็นจับคู่ยังไงเนาะนะครับเจกันจับคู่ นะครับ2 5 2 6 2 7 2 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊กัน นะครับมาดูชุดที่2 7 5 7 6 7 8 7 9แนวทางของเจ๊กันได้พี่น้องได้จับคู่ให้พี่ให้น้องเซตสับเป็นที่เรียบร้อย อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ เจ๊กันจับคู่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับพี่น้อง ครับวันที่8 ธันวาคม 2568ลาวพัฒนาเจกันพี่น้องวิ่งบนล่าง2กับ7ได้พี่น้องเด้อจับคู่ให้2 5 2 6 2 7 2 8 7 5 7 6 7 8 7 9พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของเจกันพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พอใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ